ร้านเนี่ยที่เราจะมากินกัน Chicken Quesadilla เข้าไปกินข้างใน คือภายในร้าน
Haha.
ทำกันตรงนี้เลย <laughs> นี่เลย
Chili burger.
นี่ดูวิธีทำของเขาบ้าง อ่า คนทำก็รูปหล่อ
Chulada, más bien, se la voy a hacer yo para las cámaras, más bien.
ใกล้หน่อย
Oh, sí. Yeah.
<laughs>
Tomato.
Ooh, look good. <laughs>
Para las cámaras.
Ooh, look at that. <laughs> Avocado มั้ง
That looks good.
มันก็ใช้เวลานะแผ่นตัวเตียใหญ่มาก ใส่เข้าไปทีนึง Oh my goodness, look at that.
Pollito. No, esto es una chulada.
ว้าวเขาก็จะหั่นเนาะหั่นไหมไม่หั่น
No, ya después de esto, después de esto, olvídate, Junior. Olvídate de mí.
หั่น Now you are in Thai.
Después de esto, que el Junior se olvide de mí.
โอเค
Me voy a Tailandia.
เรียบร้อยอันนี้แหละ แล้วเราได้กินละ เดี๋ยวเราจะกินกันที่นี่แหละ มื้อเที่ยงค่ะ มาแล้วนี่อันโตมาก
Yummy, yummy.
อันโตมาก เมื่อกี้ที่เขาทำให้เรากินนะ เปิดให้ดูเลยว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง เมื่อกี้ก็เห็นกันเนาะ แต่อู้เปิดไม่ขึ้น เปิดหน่อย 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 ว้า
Whoa.
ว
My goodness.
อู้
I have, I have, I have it.
ดูสิ ดู สิ น่ากินมาก กิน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  แล้วก็อีกจานหนึ่ง
Mine look better. <laughs> Mine look better.
อีกอันหนึ่งก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ อืม ดูดิดิ มื้อเที่ยงแต่มื้อเที่ยง สั่งอันนู้นนั่นนะ แต่ขโมยเฟรนช์ฟรายกิน เฟรนช์ฟรายลุงบอกเฟรนช์ฟรายอร่อยมาก อืม กรอบ อืมอืม <laughs> ร้อน กินของเรามั่ง อืม เปิดอย่างนี้ เปิดอย่างนี้มันบีบไม่ออกหรอก <laughs> ต้องเปิดอย่างนี้ ต้องเปิดอย่างนี้ เทใส่เลย ใช้มือแล้วกันเนาะ อืม นี่อืม เห็นไหม
อืม
เด็กใหม่
ไม่เป็นไร
เด็กใหม่ยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ร้อนเท่าไหร่ ปกติมันต้องร้อนยืดนี่ไม่ร้อน ข้างในยังไงนี่เลยนะ เขาเด็กใหม่ แต่รสชาติเขายังอร่อยอยู่ค่ะ
อืม
แต่ว่าข้างในไม่ร้อนเลยนะ
เหรอ
ก็คงจะเขินที่เราไปถ่ายอะเนาะ ไม่ร้อนเลย อืม